สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Ohm GooNer นะครับวันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับข่าวสารของอาร์เซนอลนะครับผมคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับหรือยังไม่ได้กด subscribe นะครับสามารถกดไลค์กด subscribe ได้ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมวันนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวของอาร์เซนอลนะครับผม มีเรื่องมาคุยกันอยู่หลายเรื่องเลยนะครับเรื่องของวิกเตอร์โยเคเรสนะครับจับตา ความเคลื่อนไหวแล้วก็ความเป็นไปได้ของวิกเตอร์โยเคเรสนะครับแล้วก็แบต้านะครับเล็ง ที่จะดึงตัวทางด้านของมาตุสคุนยาแล้วก็ ในส่วนของมาตินซูบิเมนดี้นะครับแล้วก็นักเตะบางรายของอาร์เซนอลที่อาจจะต้องได้รับผลกระทบนะครับหลังจากที่อาร์เซนอลนั้นจะมีความเปลี่ยนแปลงในตลาดนักเตะรอบนี้นะครับ ในช่วงซัมเมอร์นะครับที่จะถึงนี้นะครับว่า จะมีใครกันบ้างที่จะต้องรับผลกระทบนะครับได้ย้ายออกไปนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ และเรื่องผลกระทบนะครับของทีมเรานะครับหากซิตี้นะครับถูกสอบสวน115คดีว่าเป็นความผิดว่าอาร์เซนอลนั้นจะ ได้แชมป์หรือไม่หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูในความเคลื่อนไหวแรกกันเลยนะครับผม ความเคลื่อนไหวแรกของอาร์เซนอลนะครับเป็นเรื่องของวิกเตอร์โยเคเรส อาร์เซนอลครับกำลังเตรียมตัวสำหรับการเดินเกมครั้งใหญ่เพื่อล่าตัววิกเตอร์โยเคเรสนะครับจากสปอร์ติ้งลิสบอนโดยไอเป็นอาร์เซนอลนะครับหวังจะชิงความได้เปรียบเหนือคู่แข่งและปิดดีลคว้ากองหน้ารายนี้ให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ มิเกลอาร์เตต้าครับได้กำหนดให้การเสริมแนวรุกเป็นภารกิจสำคัญและด้วยการเข้ามาของผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่อย่างอันเดรียเบต้านะครับ ทีมแมวมองของอาร์เซนอลนะครับจึงได้วางรายชื่อเป้าหมายสำหรับการเสริมทัพของทีมไว้แล้วนะครับวิกเตอร์โยเคเรสครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมสปอร์ติ้งในปี 2023 นะครับโดยทำไปทั้งหมด 83 ประตูนะครับจาก 91 นัดเป็นตัวเลขที่สวยหรูมากๆสำหรับกองหน้ารายนี้นะครับเป็นที่แน่ชัดว่าเขาพร้อมย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแม้ว่าค่าฉีกสัญญาของเขาจะอยู่ที่100 ล้านยูโรแต่ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับกูรูตลาดซื้อขายนักเตะรายงานว่า อาจสามารถคว้าตัวเขาได้ในราคาที่ดีกว่านั้นนะครับ อาร์เซนอลครับเตรียมเดินหน้าเต็มตัวเพื่อคว้าตัวโยเคเรส ตามรายงานจากสื่อโปรตุเกสครับคอเรโอดามันยาไมสปอร์ตนะครับอาร์เซนอลกำลังเตรียมการนะครับเพื่อบุกชิงตัวกองหน้าวัย 26 ปีรายนี้โดยพวกเขาได้ร้องขอการประชุมอย่างเป็นทางการกับฮาซานเซตินคายานะครับเอเย่นของโยเคเรสซึ่งเป็นคนสนิทของมิเกลอาร์เตต้าด้วยนะครับความสัมพันธ์นี้อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้อาร์เซนอลนะครับมีความได้เปรียบเหนือคู่แข่ง อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีนะครับซึ่งกำลังจับตาดูสถานการณ์เช่นกันนะครับผมอย่างไรก็ตามครับอาร์เซนอลให้ความสนใจพวกเขายังลังเลเกี่ยวกับค่าตัวของโยเคเรสครับโดยมีรายงานว่าค่าตัวของโยเคเรสอาจอยู่ที่ประมาณ 65-75 ล้านยูโรนะครับ ถึงแม้นะครับจะมีการแข่งขันสูงในตลาดซื้อขายครั้งนี้อาร์เซนอลยังคงหวังว่าความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับเอเย่นของโยเคเรสและอาร์เตต้านะครับจะช่วยให้กองหน้ารายนี้ นั้นมาร่วมทีมอาร์เซนอลได้สำเร็จในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็มารอดูกันว่ามิเกล อาร์เตต้าจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ ความเคลื่อนไหวต่อไปครับอันเดรียเบต้านะครับตั้งเป้าคว้าดาวเตะค่าตัวรวม113ล้านปอนด์ให้กับอาร์เซนอลนะครับอันเดรียเบต้าครับผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของอาร์เซนอลครับมีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะคว้าตัวมาตุสกุนญ่าครับกองหน้าของวูฟแฮมตันและมาตินซูบิเมนดี้ครับกองกลางของเรอัลโซเซดัดโดยคาดว่าปืนใหญ่จะยื่นข้อเสนอมหาศาลเพื่อคว้าเป้าหมายหลักอีกคนในตลาดซัมเมอร์นี้ปัจจุบันครับอาร์เซนอลมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งซึ่งสะท้อนให้เห็นจากผลงานที่ดีของพวกเขาในฤดูกาลนี้แม้ว่าจะตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่12คะแนนครับแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะลดช่องว่างได้นะครับนอกจากนี้ครับอาร์เซนอลยังผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและต้องเผชิญหน้ากับเรอัลมาดริดด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามครับอาร์เซนอลเล็งเห็นถึงความจำเป็นนะครับในการเสริมคุณภาพของทีมโดยเฉพาะแนวรุกนะครับซึ่งทีมท็อกครับรายงานว่าอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าของนิวคาสเซิลคือเป้าหมายหลักของอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและ2เป้าหมายหลักของเบต้านะครับ ในความเป็นไปได้ก็คือมาติอุสคุนญ่าและมาตินซูบิเมนดี้ก่อนเลยนะครับโดยเบนจาคอบครับนักข่าวของทีมท็อกนะครับรายงานว่าอาร์เซนอลยังคงให้ความสนใจมาติอุสคุนญ่าของวูฟแฮมตันและขณะเดียวกันนะครับเมื่อวันที่19กุมภาพันธ์นะครับเจคอบก็เปิดเผยว่าอาร์เซนอลนั้นกำลังเดินหน้าอย่างจริงจังในการคว้าตัวมาตินซูบิเมนดี้นะครับในการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวในแง่ของค่าเหนื่อยและโบนัสไปแล้วเบื้องต้นนะครับผมโดยมาติอุสคุนญ่าครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 62.5 ล้านปอนด์นะครับมาตินซูบิเมนดี้นะครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่60ล้านยูโรหรือ 50.5 ล้านปอนด์นะครับ ตามรายงานของ Give Me Sport นะครับแบต้ามุ่งมั่นที่จะพาทั้งคุนญ่าและซูบิเมนดี้นะครับมาสู่เอมิเรตส์สเตเดียมให้ได้ในซัมเมอร์นี้อาร์เซนอลครับมีผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่อย่างอันเดรเบต้าคอยดูแลการเสริมทัพ และจากแนวทางเบื้องต้นนะครับแสดงให้เห็นว่าเขามุ่งมั่นนะครับที่จะเซ็นสัญญากับมาติอุสคุนญ่าและซูบิเมนดี้เป็นพิเศษเลยนะครับผม มาติอุสคุนญ่าครับตัวสร้างสรรค์เกมรุกที่อาร์เซนอลต้องการ ความสามารถในการสร้างสรรค์เกมและการทำประตูนะครับของกุนญ่าเป็นสิ่งที่อาร์เซนอลต้องการอย่างมากและพวกเขาอาจพิจารณาข้อเสนอสำหรับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่และเลอันโดรทรอสซาในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับอาจจะปล่อย2คนนี้ไปเพื่อนำเข้าแนวรุกริมเส้นคนใหม่นั่นเองนะครับ มาติอุสคุนญ่าครับโชว์ฟอร์มโดดเด่นให้กับวูฟแฮมตันในฤดูกาลนี้โดยยิงไปแล้ว13ประตูและทำ4แอสซิสต์จาก24นัดที่ลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกนะครับสรุปเลยก็คือในส่วนของข่าวนี้นะครับอันเดรเบต้านะครับตั้งใจว่าที่จะดึงตัวทางด้านของมาติอุสคุนญ่าและก็มาตินซูบิเมนดี้มาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้นะครับ ค่าตัวของ 2 คนรวมกันก็จะอยู่ที่ราวๆ113 ล้านปอนด์นะครับโดยคุนย่าอยู่ที่ 62.5 ล้านปอนด์และซูบิเมนดี้ 50.5 ล้านปอนด์ โดยคุนย่ามีสไตล์การเล่นที่สร้างสรรค์เกมและทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งเป็นสิ่งที่อาร์เซนอลนั้นต้องการนะครับผม อาร์เซนอลอาจจะพิจารณาขายมาร์ติเนลลี่และทอสซาเพื่อปรับปรุงแนวรุกยุคใหม่นั่นเองนะครับผมหากดีลนี้เกิดขึ้นจริงครับอาร์เซนอลอาจจะมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งขึ้น ในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าแน่นอนนะครับ มาดูในส่วนต่อไปครับอาร์เซนอลนะครับเตรียมรับแรงกระแทกหลังดีลของอาร์เซนอลอาจจะเกิดขึ้นได้เยอะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ในส่วนดีลของการนำเข้านั่นเองนะครับโดยมิเกลอาร์เตต้าครับเตรียมเผชิญการตัดสินใจครั้งสำคัญในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งคาดว่าจะเป็นช่วงที่อาร์เซนอลมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับโดยการเสริมแนวรุกและแดนกลางเป็นเป้าหมายหลักของอาร์เซนอล อาร์เตต้าและแอนเดรเบต้าครับผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ขณะเดียวกันก็คาดว่าจะมีนักเตะหลายคนย้ายออกไปด้วยนะครับ กองกลางแน่นขึ้นหลังดีลมาตินซูบิเมนดี้นะครับในตลาดช่วงซื้อขายที่ผ่านมาของอาร์เซนอลนะครับการเสริมทีมมุ่งเน้นไปที่ การเพิ่มคุณภาพโดยรวมของทีมนะครับมากกว่าการคว้าซูเปอร์สตาร์ซึ่งทำให้พวกเขาคว้าตัวทั้งริคาโด คาราฟิโอรีและ มิเกล มาริโนมาได้นะครับแม้ว่าทั้งสองคนจะเล่นเป็นกองกลางและกองหลังแต่พวกเขาก็มีความสามารถในการทำประตูนะครับของทั้งสองคนนะครับดูจากเกมหลายๆเกมที่ผ่านมานั่นเองนะครับอาร์เซนอลครับกำลังจะเสียโทมัสปาเต้และ จอร์จินโญ่นะครับที่จะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับทำให้ทีมต้องหาตัวแทนอย่างน้อยหนึ่งคนครับซึ่งคาดว่ามาตินซูบิเมนดี้จากเรอัลมาดริดคือคนที่อาร์เซนอลเล็งไว้โดยรายงานระบุว่าผู้ใหญ่อาร์เซนอลครับตกลงเซ็นสัญญาเกือบเรียบร้อยแล้วแม้ว่าแข้งชาวสเปนจะเคยปฏิเสธข้อเสนอทั้งบาร์เซโลนาและลิเวอร์พูลไปแล้วก็ตามค่าฉีกสัญญาของซูบิเมนดี้อยู่ที่51ล้านปอนด์ครับซึ่งอาร์เซนอลอาจจ่ายเต็มจำนวนหรือแบ่งจ่ายเป็นงวดๆก็ได้หากเขาย้ายมาร่วมทีมคาดว่าแดนกลางของอาร์เซนอลจะใช้ระบบที่ซูบิเมนดี้ยืนต่ำนะครับคอยคุมเกมขณะที่มาตินเอเดการ์ดและเดแคนไรท์จะเล่นเป็นเบอร์8และเบอร์10ตามลำดับนั่นเองนะครับ แดนหน้าของอาร์เซนอลครับยังต้องเสริมเพิ่มนะครับปัจจุบันซาก้าฮาแวร์ตและกาเบรียลเชซุสต่างก็ได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้นนะครับ ทำให้เมริโนต้องถูกดันขึ้นไปเล่นกองหน้านะครับอาร์เตต้าจึงมองหาหน้าตัวจบสกอร์ธรรมชาติโดยมีอเล็กซานเดอร์อิซักครับ เบนจามินเซสโกวิกเตอร์โยเคเรสนะครับอยู่ในชื่อ ใน list ของกองหน้าอาร์เซนอลที่จะเสริมนะครับ หากอาร์เซนอลครับได้กองหน้าตัวใหม่มาเสริมทีมครับอาร์เตต้าจะต้องเผชิญกับการตัดสินใจครั้งใหญ่เกี่ยวกับตำแหน่งของไคฮาแวร์ตนะครับกาเบรียลเชซุสและมิเกลเมริโนในระบบของมิเกลอาร์เตต้านะครับ อนาคตของฟาบิโอวิเอราและดาวรุ่งเฮลเอ็นคนอื่นๆนะครับนอกจากนี้การเสริมแดนกลางเพื่อเพิ่มขุมกำลังนั้นอาจส่งผลต่อฟาบิโอวิเอรานะครับที่ปัจจุบันถูกส่ง ปล่อยยืมตัวให้กับปอร์โต้นะครับหากว่าอาร์เซนอลได้ซูบิเมนดี้และอาจมีมิดฟิลด์รายอื่นตามมาเวียร่าอาจจะต้องเก็บกระเป๋าย้ายออกจากทีมนะครับขณะเดียวกันครับไมลิสเกลลี่และอีธานวาเนรี่นะครับดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลอาจมีโอกาสลงสนามมากขึ้นหากเดแคลนไรซ์ถูกขยับไปเล่นในตำแหน่งเบอร์ 8 มากขึ้นซึ่งจะช่วยเปิดพื้นที่ให้กับ ทั้งสองคนได้เล่นในตำแหน่งที่อยากจะเล่นแล้วก็อาจจะได้เล่นมากขึ้นนะครับสรุปในเนื้อหาข่าวนี้เลยก็คืออาร์เซนอลนะครับใกล้ปิดดีลคว้าตัวมาร์ตินซูบิเมดี้51 ล้านปอนด์นะครับเพื่อแทนที่ของโทมัสปาเตและจอร์จินโญ่นะครับ อาร์เตต้ากำลังมองหากองหน้าธรรมชาตินะครับโดยมีอิซักเชสโกและโยเคเรสเป็นตัวเป้าหมายหลักนั่นเองนะครับส่วนไคฮาวเวสและเมริโนแล้วก็ในส่วนของเคซุสนะครับอาจจะต้องเผชิญกับการแข่งขันที่หนักขึ้นนะครับอาร์เซนอลเสริมกองหน้าตัวเป้ามานะครับผมแล้วก็ฟาบิโอวิเอร่าครับมีแนวโน้มอาจจะต้องย้ายทีมนะครับหากแดนกลางของอาร์เซนอลแน่นขึ้นนั่นเองนะครับ ดาวรุ่งอย่างไมล์แล้วก็อีชานอาจจะได้รับโอกาสมากขึ้นนะครับในส่วนของการวิเคราะห์ ในส่วนนี้นะครับตลาดซัมเมอร์นี้ของอาร์เซนอลนะครับอาจจะต้องเป็น ช่วงเวลาที่สำคัญนะครับสำหรับมิเกลอาร์เตต้านะครับในการสร้างทีมให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะเดินหน้าท้าชิงพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนั่นเองนะครับ มาดูผลกระทบนะครับจากคดีของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับที่ หลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากรู้เป็นพิเศษเลยนะครับในเรื่องนี้ว่าอาร์เซนอลนั้นจะได้แชมป์ใน2สมัยที่ผ่านมาหรือเปล่าที่เราได้รองแชมป์นะครับมาดูเนื้อหาข่าวกันเลยนะครับผม หากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถูกตัดสินว่ามีความผิดในฐานะการละเมิดกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกนะครับโลกของฟุตบอลนะครับอาจจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับแต่หากพวกเขาถูกตัดสินว่าบริสุทธิ์ตามที่สโมสรยืนยันก็นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนวงการเช่นกัน กระบวนการพิจารณาคดีนะครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับและกำลังรอการประกาศอย่างเป็นทางการซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นก่อนจบฤดูกาลนี้นะครับพรีเมียร์ลีกครับต้องการให้เรื่องนี้ถูกจัดการให้เรียบร้อยเร็วๆที่สุดนะครับมีการถกเถียงกันถึงบทลงโทษที่ซิตี้อาจจะต้องเผชิญนะครับหากพวกเขามีความผิดจริง ตั้งแต่การหักคะแนนนะครับปรับเงินจำนวนมหาศาลไปจนถึงการถูกปรับตกชั้นหรือแม้แต่กระทั่งการริบแชมป์ที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นหนึ่งในการตัดสินที่ดราม่าที่สุดในประวัติศาสตร์วงการกีฬาและวงการฟุตบอลแน่นอนนะครับ ช่วงที่อยู่ภายใต้การสอบสวนคือระหว่างฤดูกาล 2009-2010 ถึงฤดูกาล 2017-2018 นะครับซึ่งเป็นช่วงที่ซิตี้เริ่มสร้างอาณาจักรของตนเองนะครับก่อนที่เป๊ป กัวเดโอล่านั้นจะเข้ามาและใช้ประโยชน์จากทีมที่สร้างขึ้นในยุคนั้นนะครับ อาร์เซนอลได้รับผลกระทบอย่างไรครับ แม้ว่าอาร์เซนอลนะครับจะพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกใน 2 ฤดูกาลล่าสุดแต่พวกเขาไม่ได้เป็นรองแชมป์ในช่วงปีที่กำลังถูกสอบสวนนะครับซึ่งหมายความว่า แม้ซิตี้จะถูกริบแชมป์นะครับอาร์เซนอลก็จะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับ ในช่วงปีที่ถูกสอบสวนนะครับแมนซิตี้คว้าแชมป์ไปทั้งหมด 3 ฤดูกาลนะครับได้แก่ฤดูกาล 2011-2012 2012 2013 2014 และ 2017 2018 นะครับแม้ว่าการลงโทษซิตี้อาจเป็นเรื่องที่สร้างความฮือฮานะครับแต่การมอบแชมป์ย้อนหลังให้กับรองแชมป์เป็นเรื่องที่พรีเมียร์ลีกต้องพิจารณาให้รอบคอบนะครับเนื่องจากในกรณีกัลโชโปลีนะครับของยูเวนตุสในปี 2006 นะครับแม้พวกเขาจะถูกริบแชมป์2สมัยแต่ตำแหน่งแชมป์นะครับไม่ได้มอบให้ทีมอันดับ2นะครับผมซิตี้หลังปี 2018 ครับและบทบาทของอาร์เซนอลในปัจจุบันหลังจากปี 2018 นะครับซึ่ง หมดปีของการสอบสวนไปแล้วนะครับผม แมนซิตี้คว้าแชมป์ลีก 5 สมัยนะครับและกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้นแม้จะมีข้อครหาว่าพวกเขาสร้างความสำเร็จจากพื้นฐานที่อาจจะผิดกฎนะครับแต่การลงโทษย้อนหลังเป็นเรื่องยากทางกฎหมายนะครับอาร์เซนอลเองก็กลับมาท้าชิงแชมป์มากขึ้น ภายใต้การนำทีมของมิเกลอาร์เตต้าโดยเฉพาะใน 2 ฤดูกาลล่าสุดนะครับ แม้ว่าอาร์เซนอลจะเป็นทีมที่ได้รับผลกระทบจากยุครุ่งเรืองของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จริงนะครับแต่ในกรณีนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะเป็นทีมที่ได้รับผลกระทบและก็พลาดแชมป์มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะในฤดูกาล 2018 2019 แล้วก็ 2021 2022 นะครับที่พวกเขาแพ้ให้กับซิตี้ไปแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับผม สรุปเลยก็คือในส่วนของข่าวนี้นะครับอาร์เซนอลไม่ได้เป็นรองแชมป์ในช่วงปีที่กำลังถูกสอบสวนนะครับจึงไม่มีโอกาสที่จะได้รับแชมป์ย้อนหลังอย่างแน่นอนนะครับชัดเจนนะครับทุกคน การตัดสินคดีนี้อาจเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าฟุตบอลอังกฤษนะครับแต่การลงโทษย้อนหลังเป็นเรื่องซับซ้อนทางกฎหมายนะครับแม้ว่าอาร์เซนอลนะครับจะเป็นคู่แข่งที่สูสีกับซิตี้มากขึ้นในปัจจุบันนะครับแต่ลิเวอร์พูลคือทีมที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดนะจากยุคเรืองอำนาจของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต้องติดตามกันต่อไปครับว่าการตัดสินของพรีเมียร์ลีกจะออกมาเป็นอย่างไรและจะส่งผลกระทบต่อวงการฟุตบอลอังกฤษมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับผมและนี่คือทั้งหมดของ Ohm Gunner นะครับดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมโอมลาไปแล้ว สวัสดีครับ